สวัสดีครับผมอยู่กับป้าเดียวไข่ดาวเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่วง วาดรูปให้นะครับผมวันนี้เราจะมาวาดรูป เกม Home Sweet Home แต่ไม่ใช่เกมธรรมดาครับเป็น แบบตัวละครตัวใหม่เลยนะผมเดี๋ยวผมจะวาด ลูกตาก่อนขั้นแรก ผมว่าไม่สวยนะเพราะว่า มันบังตานะครับโทรศัพท์มันบังตา จากวาดตาก่อน เป็นไงล่ะ ตาก็สวยแล้ว มาดคางนะครับผมเป็นจังหวะที่สอง นี่ภาพเป็นเบอร์วะ ให้ภาพเป็นเบอร์ละ แล้วผมเราเติมด้วยสีแดงนะครับ ยับ แล้วผมก็ตอนนี้ก็จะไปแบบตั้งๆหน่อย แล้วก็วาดหน้ากากให้เขา ให้เขาและเราอยู่ด้วยกัน ฮะ เป็นไงล่ะ ผมเมื่อยนะผมเมื่อยมากๆเลย ถือโทรศัพท์ไปเนี่ย แล้วก็วาดรูปด้วย ครับ เขียวด้วย ว้าน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวมากๆเลย นี่ นี่แหวนวัดแหวนตรงตรงนี้ กล้องเบลอร์นะตั้งกล้องทุกคน เป็นขออภัยนะกล้องมันเบลอ แป๊บนึงครับเมื่อยแขน หลังจากเราพักการเมื่อยแขนมาแล้วเราก็ทำการวัดคอ คอเป็นคอปกตินะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ ชิบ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  ฮึบ นี่เราจะเป็นแบบโขนเลย เพราะในเกม Home Sweet Home เนี่ยมันไม่มีแบบไทยไง คือเออแต่มันแต่มันน่าจะลิขสิทธิ์นะ ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าติดลิขสิทธิ์นี่คือโอ้โหเปเวอร์ ชิบชิบ ทุกคนมองเห็นครับ ก็จะเห็นแล้วมั้งอันนี้จะเป็นแก้วมณี แก้วมณี จะเป็นแก้วมณีหมดเลยครับ อันนี้จะเป็นแก้วมณีทั้งสองเลย นี่เป็นไงเท่ไปละ วาดคอตรงนี้ยาวตรงมาเลยครับ เห็นเห็นปะ กันว่าตรงนี้นี่ นี่ ชุบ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  ตรงนี้ลงไปหน่อยชุบชุบ ชุบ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  ชุบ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  ชุบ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  ตรงนี้แล้วก็วาดตรงมันนี้ดวงหนึ่ง นี่ก็วาดตรงนี้ นี่เป็นตัวซีหน่อย กันแต่ตรงนี้ไป ตรงนี้ไปแล้วก็ตรงนี้ไป เปเออร์ วาดแขนตรงนี้เอ้ยนะเห็นปะ นี่ยาวๆสองอันวาดแขนตรงนี้ยาวๆอีกหนึ่งอัน ก็จะสวย วาดแขนตรงนี้เป็นอย่างนี้ นี่ นี่ นี่จับจับ ชึบชึบ ชึบชึบชึบ เราจะวาดกรงเล็บนะเพราะตอนนี้คือฆาตกรนะครับ ชึบ ชึบ นี่มีเลือดอาบด้วย นี่ อะไรก็เป็นยักษ์ละก็ เพิ่มแขนด้วยละกัน Very good แล้วก็วาดเขาให้ ที่มาก บทตรงนี้เป็นจงกระเบน เป็นจงกระเบนสองอันอะไรวะแบตก็จะหมด ฮึบฮึบ นี่วัดอย่างนี้ วัดอย่างนี้งอขา งอขาสองข้างเลย แล้วก็วัดขาตรงวาด วาดตรงนี้ ตรงนี้ ก็ตรงนี้ Very good ไปละ